สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคมกัน ไพ่ที่เราได้นะคะ ก็มีไพ่ Page of Cups The Sun 4เหรียญ 7ถ้วย Knight of Swords Knight of Cups 3ถ้วย 4ดาบ Ace of Pentacles 2เหรียญ 8เหรียญ แล้วก็ 9ถ้วยค่ะ สำหรับการงานนะคะ การงานเนี่ยเรารู้สึกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้นะ คุณเองเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นมากๆเลยนะ ดูสิ เป็นไพ่8เหรียญนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังทำงานชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นงานที่คุณเองเนี่ยต้องโฟกัสมากๆ แล้วก็ต้องใช้ความพยายามมากๆ บางคนเนี่ยคุณเองอาจจะรู้สึกว่า ต้องทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยได้โฟกัสกับเรื่องของการงาน ได้มากเท่าที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะทำนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณเองเนี่ยบางคนอาจจะต้องไปรับหน้าที่ของคนอื่นเนี่ยมาทำด้วยนะคะ เพราะว่า เรารู้สึกว่าตอนนี้ ถ้าคุณทำงานนะคะกับใครหลายๆคนคือเป็นโคงานกันอย่างเงี้ยอยู่อ่ะ มันจะมีใครคนหนึ่งที่คุณต้องคอยตามงานตลอดเลยคุณต้องมีความเป็น Knight of Swords ขึ้นมา คือต้องแบบคอยจิก ต้องคอยแบบเมื่อไหร่จะงานจะได้อะไรอย่างเงี้ย คือต้องถามคอยถามตลอด มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเองอ่ะ ไม่ได้โฟกัสกับการทำงานของคุณได้ 100% เพราะว่ายังพะวงกับงานของคนอื่นที่มันมีผลกระทบกับตัวของคุณเองด้วยอะค่ะตอนนี้นะ หรือว่าอีกเคสหนึ่งเลยคือตอนนี้คุณเองอาจจะต้องรับภาระหน้าที่หนักขึ้น เพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคนที่ไม่พอนะคะ ตัวของคุณเองเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ เพราะว่าตัว position ของคุณถามว่ามันมั่นคงไหม คุณรู้สึกว่ามันเองก็ไม่ได้มั่นคงมากขนาดนั้น คุณรู้สึกว่ามันยังมีโอกาสที่ โอเค คุณอาจจะเป็นคนต่อไป the next person นะคะ ที่ต้องไปก็ได้ ถ้าสมมติคุณทำงานได้ไม่ดีพอ ตอนนี้เรารู้สึกว่าคุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถทำได้ในการที่จะยื้อเวลาหรือว่าเป็นในเรื่องของในการที่จะพยายามทำตำแหน่งของคุณเกาะขาเก้าอี้ให้แน่นที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เนาะ ก็เลยต้องยอมรับสภาวะของการทำงานเพิ่มขึ้นหนักขึ้น บางคนต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ สุขภาพเนาะ เพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์นะที่ เหมือนไม่สบายได้ตอนนี้ เพราะว่าคุณเองทำงานหนักเกินไปนะคะ เนี่ยเป็นไพ่ที่มันถามว่าหนักไหม เรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้หนักขนาดที่แบบว่าโหมันเครียดมันอะไรอย่างเงี้ย คือไพ่มันไม่ได้เครียดขนาดนั้น แต่ว่าเป็นในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยต้องรับภาระหน้าที่ที่มากขึ้น ต้องทำมากขึ้น แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่ดูเหมือน น่ารำคาญหรือว่าเป็นคนที่ทำไมต้องคอยถามทำไมต้องคอยแบบตามงานตลอดในสายตาของคนอื่น แต่คุณเองอ่ะ ต้องอย่าลืมว่าตัวของคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวของคุณเองอ่ะไม่ได้ต้องทำแค่งานชิ้นนั้นอย่างเดียว บางคนคุณรับภาระหน้าที่มีหัวโขนหลายใบดูสิ เป็น7ถ้วยนะคะ คุณมีหน้าที่คุณมีอะไรอย่างที่ต้องทำนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันต้องเป็นระเบียบต้องเป็นแบบคุณต้องรู้ละว่าเฮ้ยวันนี้คุณจะต้องทำอะไรบ้าง1 2 3จะมาแบบเฮ้ยตามใจคนอื่นทำเสร็จไม่เสร็จก็แล้วแต่อะไรเงี้ยไม่ได้ มันก็เลยทำให้คนอื่นเขาอาจจะมองคุณว่าคุณเนี่ยเป็น Knight of Swords ขึ้นมานะคะ เป็นคนที่บางทีเขาอยากที่จะเดินเดินห่างออกไป เพราะว่าเขารู้สึกทำไมถึงคุยกับคุณแล้ว คุณชอบตามงาน คุณชอบที่แบบ pressure เขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้รับรู้หรอกว่าจริง ๆ แล้วตัวของคุณเองก็มี pressure มีเป็นเรื่องของความกดดัน เพราะว่าคุณเองต้องทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันเหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยเรารู้สึกว่า คุณอาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่ของการที่ต้องคุมคนหลาย ๆ คน อย่างเช่นตำแหน่งที่เป็นหัวหน้างานเนาะ แล้วอาจจะต้องทำงานกับคนที่เด็กกว่าลูกน้องอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะ เพราะมันมีไพ่ Page of Cups ที่ขึ้นมานะคะ อาจจะต้องไปเจอแบบลูกน้องที่ถามว่าเขาเก่งไหม เรารู้สึกว่าเขาเองอาจจะไม่ได้เก่งมาก มันก็เลยทำให้ตัวของคุณน่ะมีงานอยู่แล้วนะคะ มีเป็น7ถ้วยอยู่แล้ว แต่คุณเองก็ยังต้องเสนอ ความช่วยเหลือให้เขา มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยต้องพยายาม balance ตัว 2 เหรียญนะคะ balance งานของคุณมาก ๆ เลย เพราะว่าคุณ offer ความช่วยเหลือให้เขา คุณช่วยเหลือเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วPage of Cups คนนี้ อาจจะเป็นคนที่คุณคอยแบบเหมือนตามงาน แล้วก็คอยถามไถ่ว่าเฮ้ยงานเป็นยังไงบ้างงานเสร็จแล้วหรือยังนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่หนึ่งเลยคือทำงานเหมือนภายใต้การดูแลของคุณ แล้วตัวของคุณเองอาจจะต้องรับผิดชอบถ้าสมมติเขาทำอะไรผิดพลาดขึ้นมา มันก็เลยทำให้ตัวของคุณพยายามมาก ๆ เลยในการที่ จะต้องแบบควบคุมคุณภาพของงานนะคะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยคนคนนี้จะสามารถทำตาม deadline อะไรได้อย่างเงี้ยหรือเปล่านะ หรือบางคนอ่ะอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบคนที่เด็กกว่าก็ได้แต่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ เนี่ยเป็น3ถ้วยขึ้นมา อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ แต่เป็นเพื่อนร่วมงานที่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี คือ ที่ดีในฐานะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นคนน่ารักเป็นคน nice มากๆ คุณรู้สึกว่าคุณ enjoy กับการเป็นเพื่อนของเขามากๆ แต่ในชีวิตการทำงาน ถ้าคุณได้ทำงานกับเขา คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เขายังมีแง่มุมของความเป็นเด็กมากๆเลยอ่ะยัง ยังไม่ได้มีเขาเรียกวุฒิภาวะของการที่เป็น mature มากพอ การที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่มากพอ การทำงานด้วยมันก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากลำบาก แต่ใน part ของความเป็นเพื่อน ใน part ของความที่เป็นมิตรภาพ เขาเป็นคนน่ารัก เขาเป็นคนดีนะคะ คือเรื่องการงานมันอาจจะไปเจอกับเขาเรียกว่าเจอกับคนที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็คุณเองอ่ะ อาจจะต้องทำงานหนัก เพราะว่าความดีของเขาอ่ะมันดีแค่เฉพาะใน part ของความเป็นเพื่อน แต่ใน part ของการเป็นคนร่วมงานกันเขาอาจจะไม่ได้มีความรับผิดชอบมากพอ หรืออาจจะไม่ได้มีความคิดกว้างไกลมากพอที่คุณรู้สึกว่าจะสามารถปล่อยให้เขาทำงาน คนเดียวได้ โดยที่ไม่มีการแบบ supervise อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่โดยรวมแล้วเรารู้สึกว่าคุณเอาอยู่นะ เพราะว่าตัวของคุณคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร 1 2 3เนี่ยจากไพ่นะ คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือมีไพ่ของความเป็น เก้าถ้วยเข้ามานะคะ เขาบอกเราบอกว่าคุณเองอ่ะมีความสุขกับสถานการณ์นะคะ คุณมีความสุขตรงที่ว่ามันเหมือน ถามว่ามันมีความวุ่นวายไหม มันมีความวุ่นวาย แต่คุณเองรู้ว่าสถานะของคุณน่ะ ถ้าสมมติว่าคุณยังสามารถ balance ทุกอย่างอย่างนี้ได้อยู่นะคะ สถานะของคุณมันยังพอมีความมั่นคงอยู่ คุณยังพอมีเขาเรียกว่าน้ำหนักในใจของตัวหัวหน้างานคนที่อยู่ above ของคุณนะคะ คนที่อยู่ข้างบนคุณนะ คุณยังรู้สึกว่าเขายังให้ความไว้วางใจคุณได้อยู่ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยยังแบบโอเคยัง happy อยู่ แต่ถามว่าไว้ใจสถานการณ์ 100%ไหม เรารู้สึกว่าคุณไม่ได้ไว้ใจ 100%นะคะ ดูจากเขาเรียกว่า body language ได้ ดูสิ มีการแบบcross body อ่ะ มีการที่เขาเรียกกอดอกอ่ะเนาะ มันบอกเราบอกว่าเขาไม่ได้ไว้ใจสถานการณ์ 100%แต่เขาก็ยังมีความ happy อยู่บ้าง นะ ไม่ได้แย่ไปหมด เพียงแต่ว่า เดือนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่คุณต้อง ทำ schedule นะคะ ต้องทำเขาเรียกว่าตารางงานต้อง fix กับมันค่อนข้างมากนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพที่อาจจะต้องมีความระวังนิดนึง แต่เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันโอเค เพื่อนร่วมงานอะคือทุกคนเขาก็โอเคหมด ไม่ได้มีใครที่มันจะต้องแบบ ระวังมากเป็นพิเศษนะคะ คือใน part ของความเป็นเพื่อนอะมันโอเค แต่ part ในความที่ต้องทำงานร่วมกันอาจจะเป็น มันอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าเป็น Nine of Swords คือมีความรู้สึก เบื่อรำคาญกันเกิดขึ้นนะคะ กับเรื่องของการตามงานกับเรื่องของความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย ที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจแค่นั้นแหละนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยเรารู้สึกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เงินมานะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เงิน มีคนมา offer เงินให้นะคะ แต่ว่าสถานการณ์การเงินของคุณเนี่ย มันจะเป็นสถานการณ์ที่ตัวของคุณเองอะรู้สึกว่าเงินเข้ามาก็จริงนะ แต่คุณเองก็ยังต้องหมุน ยังต้องแบบพยายามนะคะ เพราะว่า บางคนเหมือนอาจจะมีเขาเรียกภาระหนี้สินที่มันมาเป็นเขาเรียกว่า เป็นเดือนต่อเดือนอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้บางทีอ่ะต่อให้มีเงินเข้ามามันก็แค่มีเงินเข้ามาจ่ายแล้วก็ออกไปนะคะแต่ว่าไม่ได้มีเก็บแบบเป็นชิ้นเป็นอันที่คุณรู้สึกว่าโหมันเป็นกอบเป็นกำอาจจะไม่ขนาดนั้น อาจจะยังต้องมีการหมุนกันอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยตัวของคุณเองอาจจะไม่ได้มีเขาเรียกว่า ไม่ได้มี ในเรื่องของเงินเก็บมากนักนะคะ ดูสิ เพราะมันเป็นไพ่ของเป็นสี่เหรียญเกิดขึ้นสี่เหรียญเนี่ยมันบอกเราได้ว่าคุณเองอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ไม่อยากใช้จ่ายอะไรไปมาก ตอนนี้รู้สึกอยากจะเก็บเงินเพราะว่าคุณไม่รู้สถานการณ์ข้างหน้าคุณรู้สึกว่าอยากจะเอาเงินอะเอาไว้แบบชิดตัวให้ได้มากที่สุดเลยถึงแม้จะมีความเป็น Ace of Pentacles ที่เข้ามาบอกเราบอกว่าเฮ้ยมันมีเงินนะมีคนจะมา offer เงินให้คุณนะคะเป็น Nine of Cups ที่ขึ้นมามีคนจะมา offer เงินให้คุณหรือว่ามีคนเอาเงินเข้ามาให้บางคนเนี่ย อาจจะได้ด้วยความเสน่หาบางคนอาจจะได้ด้วยเขาเรียกว่าเป็นงานเสริมของคุณก็ได้นะเป็น hobby อ่ะเป็น8เหรียญนะคะบางคนอาจจะมี hobby ออนไลน์ก็ได้นะเป็นงานเสริมออนไลน์มันก็เลยทำให้คุณได้พอมีเงินแบบถูไถไปบ้างแต่ไม่ได้แบบเป็นเงินเก็บที่รู้สึกว่าอู้หูมันแบบดีมากๆเลยมันอู้ฟู่ไม่ขนาดนั้นนะคะในเดือนนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ยเฮ้ยมีคนเข้ามานะชาวลัคนาราศีสิงห์คนที่เข้ามานะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกมีนแล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ธาตุดินก็ได้นะอย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะคนคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาแบบเพื่อนนะ ดูสิ เขามีมิตรภาพมาให้คุณให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยนะคะเข้ามาแต่เรารู้สึกว่าคุณเองอะ ต่อให้มีคนเข้ามาแต่ตัวของคุณเองยังไม่ได้อยู่ในสภาวะของการที่มีความรู้สึกว่าอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์หรืออยากที่จะแบบให้ใคร 100% นะคะ เพราะว่ามันมีใครเรารู้สึกว่าคุณเองก็มีคนในใจหรือว่าคนในความคิดอยู่แล้วอะที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกใครสักคนได้คนที่เข้ามานะคะแล้วก็มันจะมีใครอีกสักคนที่เรารู้สึกว่า คุณเองยังมีเขาอยู่เนี่ยยังคิดถึงเขาอยู่เลยอะ เป็นสี่ดาบนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าสองเหรียญเนาะคุณยังมีความคิดถึงเขาให้เขาอยู่ถึงแม้ว่าเรื่องของคุณสองคนเนี่ย บางคนเนี่ยคุณอาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ไปแล้วนะเป็นเดอะซันคุณอาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์มาแล้วแต่ว่าคุณเองก็ยังคิดถึงเขาอยู่อะยังไม่สามารถปล่อยวางได้ 100% นะคะคุณยังคิดถึงถ้าสมมติว่า ไม่ได้ออกคุณไม่ได้เดินออกมาหรือเขาไม่ได้เดินออกไปความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงการที่ ความสัมพันธ์มันจะเจริญเติบโตนะคะจะ grow ไปในทางไหนอะไรอย่างเงี้ยคือคุณยังมีในความคิดคุณยังมีในความฝันของคุณอยู่บางทีเนี่ยบางคนคุณยังฝันถึงคนคนนี้อยู่นะเป็น7ถ้วยที่ขึ้นมานะคะคุณยังมีเขาอยู่มันก็เลยทำให้ต่อให้ใครเข้ามาเนี่ยคุณเองอาจจะคุยด้วยดีคุณเองอาจจะมีการที่แบบไม่ได้ตัดความสัมพันธ์ไปแต่ ดูสิเป็นไพ่ที่ ไม่มีการเปิดใจเลยอะ ไพ่ใบนี้นะคะ9ถ้วยคุณดีใจคุณ happy นะที่มีคนเข้ามาใส่ใจมีคนเข้ามาแบบโหดูแลเอาใจใส่คุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าคุณเปิดใจไหมคำตอบเดิมเลยอะคุณยังไม่ได้เปิดใจให้เต็มร้อยแล้วมา reconfirm ด้วยไพ่ใบนี้อีกนะคะเป็นไพ่4เหรียญที่ขึ้นมา ดูสิคุณยังแบบยึดติดอะคุณยังยึดติดกับเหรียญเก่าๆที่คุณเคยมีคุณไม่สนใจหรอกว่าใครจะยื่นเหรียญใหม่มาให้คุณเนี่ยดูสินะคะมันยังเป็นเขาเรียกว่าเป็น issue เดิมที่คุณยังไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าไปต่อได้อะค่ะต้องมีการแก้ไขหน่อยนะเรารู้สึกเพราะว่าบางคนเนี่ยคุณยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางคนเก่าๆได้เลยอะ หรือบางคนน่ะเรารู้สึกว่าคนใหม่ที่เข้ามา ตัวของเขาเองอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังเปรียบเทียบกับคนเก่าอยู่นะคะบางคนเนี่ยคุณอาจจะเจอกับคนที่ คุณรู้สึกว่าอาจจะยังไม่โดนใจมากพอนะเขาคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนมากๆหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอ่ะคุณกลายเป็นคนเกรี้ยวกราดหรือว่าคุณกลายเป็นคนที่รู้สึก insecure ข้างในคือคุณไม่รู้สึกว่าคุณปลอดภัยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่รู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยเขาจะจริงใจหรือว่าเขาจะมีความมั่นคงมากพอให้กับคุณได้ คุณอยากได้ ใครสักคนที่มันโอเคพอที่จะเหมือนสร้างความสัมพันธ์ที่มัน strong foundation นะคะคือพื้นฐานที่แข็งแรงคุณอยากได้คนแบบนั้นแต่คุณยังไม่สามารถเจอคนคนนั้นได้ในตอนนี้เพราะคุณยังรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ right time ไม่ใช่ right person ตอนนี้เลยอะนะคะอาจจะต้องรอนิดนึงนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่คนที่มันใช่จริงๆมันจะเข้ามาถึงแม้ตอนนี้เนี่ยคุณกำลังคุยกับใครสักคนอยู่แต่อาจจะยังไม่ใช่คนที่มันใช่ 100% นะคะคนคนนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะยังมีความเป็นเด็กมากๆอาจจะยังมีความที่แบบไม่โตพอบางคนอาจจะอยู่มากแล้วแต่ข้างในของเขาอ่ะเขายังไม่ได้มีความคิดที่มันแตกฉานมากพอที่คุณรู้สึกว่าถ้าจะคบกับคนคนนี้ต่อไปในชีวิตถ้าคิดถึงในเรื่องของการแบบเป็นคู่กันนะคะหรือว่าแต่งงานกันไปอย่างเงี้ยคนคนนี้จะสามารถที่จะแบบใช้ชีวิตคู่กับคุณได้ไปตลอดรอดฝั่ง บางคนเนี่ย คุณอาจจะไปเจอกับคนที่บางทียังต้องถามความคิดเห็นของคนรอบข้างถามความคิดเห็นของเพื่อนอยู่เลยอะนะมันอาจจะไปเจอกับคนที่ไม่ได้มีความคิดเป็นของตัวเองมันก็เลยทำให้เป็นสิ่งที่คุณไม่ถูกใจเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามัน draw คุณ back มันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่โอเคถ้าสมมติอีกฝ่ายหนึ่งยังต้องถามพ่อถามแม่ถามแบบญาติพี่น้องเพื่อนสหายอะไรของเขาเต็มไปหมดอะยังต้องถามความคิดเห็นยังต้องแบบ ยังไม่มีการตัดสินใจได้ตัวเองอย่างเงี้ยมันไม่โอเคเท่าไหร่นะคะบางคนอาจจะไปเจอเคสอย่างนั้นเลยอะ คนเก่าของคุณเองก็ อาจจะเป็นคนที่แบบโอเคกว่าด้วยอะมันก็เลยทำให้คุณอะยังรู้สึกว่า หนึ่งคือมันยังไม่ใช่สองคือ ยังไม่มีใครที่มันเข้ามาถูกใจจริงๆอะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่เนี่ยเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะตอนนี้เนี่ยมันโอเคเลยนะมันมีความมั่นคงนะคะมันมีความมั่นคงแต่เรารู้สึกว่า มันมี ใครอะค่ะที่ตอนเนี้ยเหมือนเข้ามาชอบคุณหรือว่าชอบคนรักของคุณอะ เป็นคนที่สามที่เข้ามาชอบหรือเข้ามาแบบปลื้มมากๆเลยและอาจจะมีการแสดงออกให้เห็นว่าเฮ้ยเรารู้สึกแบบชอบเธอจังเลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนรักของคุณหรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้นะคะรู้สึก หึงหวงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่โอเคอะทำไมถึงเข้ามายุ่งกับคนรักของเรานะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของการพูดหรือว่าไปในเรื่องของการทะเลาะกันกับคนรักของคุณนะคะเรื่องมาจากคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของคุณสองคนแล้วมันเหมือนกับ ตัวของคุณนะอย่าไปหวั่นไหว <laughs> อย่าไปหวั่นไหวกับคนที่เข้ามาใหม่นะคนที่สามเพราะว่าไพ่สองเหรียญเขาบอกเราบอกว่าตัวของคุณอ่ะบางทีอ่ะมันยังมีความอ่อนไหวดูสิ มันยังมีความเป็นแบบอยู่ในความฝันมีความรู้สึกที่ว่าคนใหม่เข้ามาคุณ แรกๆอ่ะมันอาจจะรู้สึกว่าหุยเขาเข้ามาดีมากเลยเขาเข้ามาตอบโจทย์ได้ดีมากเขามีทุกอย่างที่คุณชอบเขามีทุกอย่างที่ คุณรู้สึกว่าน่าจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขได้หรือบางคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายในฝันเลยอะคือ เป็นชีวิตที่ คุณรู้สึกว่าเขาคนนี้นะคะจะสามารถพาคุณออกมาจากความทุกข์หรือว่าออกมาจากเขาเรียกว่าความ suffering ทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะมันคือสิ่งที่คุณคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นคนคนนี้อาจจะเป็นแบบ life saver อะไรเงี้ยสำหรับคุณแต่ในความเป็นจริงแล้วอะ คนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่คุณเห็นนะคะ คุณต้องระวังเอาไว้ คนคนนี้อาจจะมีอะไรแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า คนที่เข้ามาบุคคลที่3ที่เข้ามาเหมือนแบบทำให้คุณหรือคนรักของคุณเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ไม่โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้มันมีการที่เป็นไพ่ของ7ถ้วยที่เข้ามามีอิทธิพลค่อนข้างเยอะ ต้องระวังในเรื่องของการที่คุณเนี่ยยึดติดหรือว่ายังอยู่ในความฝันยังมีความรู้สึกที่ว่าไม่ได้มองโลกในด้านที่มันเคลียร์ไม่ได้มองโลกในด้านของความเป็นจริงมากนะคะ คุณอาจจะมองโลกในแง่ของความที่แบบ ยังไงดีล่ะเป็นเหมือนในแง่ที่ positive มากๆเป็นในแง่ที่แบบคุณรู้สึกว่าถ้าคุณลำบากก็ต้องมีแบบหูเจ้าชายหรือเจ้าหญิงขี่ม้าขาวมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าอยู่กับคนรักคนปัจจุบันเนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณยังต้องลำบากอยู่เลยอ่ะคุณยังต้องแบบยังต้องขวนขวายมากๆยังต้องดูสิเป็น Knight of Swords คนคนนี้นะคะยังต้องต่อสู้ยังต้องดิ้นรนมากๆเลยอ่ะแต่คนที่เข้ามาใหม่อ่ะเขาเองอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนเจ้าชายขี่ม้าขาวเข้ามาหาคุณแล้วทำให้คุณเนี่ยเหมือนให้ได้ทุกอย่างเลยนะเขาอาจจะมีฐานะที่ดีมากๆหรือว่าเขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีมากๆมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยถ้าสมมติว่า คุณไม่ต้องดิ้นรนมากขนาดนี้แล้วชีวิตอาจจะดีขึ้นมันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวกับคนคนนี้ได้ง่ายนะคะก็ต้องระวังเอาไว้เพราะว่าถามว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วดีไหมเราก็ยังรู้สึกว่า มันก็ตอบยากมันก็ตอบไม่ได้เพราะ มันยังเป็นไพ่ของความฝันมันยังอยู่ในความฝันมันยังมองไม่เห็นความจริงนะตอนนี้อยู่นะคะอย่างเดียวเลยอย่าเพิ่งอ่อนไหวนะให้คิดถึงสิ่งที่คุณได้ร่วมสร้างกันมากับคนรัก มานะคะ อย่าอ่อนไหวแค่แบบใครคนนึงเข้ามานะเนี่ยดูสิเพราะคนรักของคุณเรารู้สึกว่ามีเกณฑ์สูงมากๆเลยว่าเขาจะค่อนข้างรู้สึกหึงรู้สึกแบบหวงคุณมากๆในช่วงนี้ตัวของคุณเองอาจจะแสดงออกถึงความรู้สึกว่าคุณ favor คนใหม่นะคะคุณรู้สึกว่าแบบคนใหม่นี่แบบโหดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึงนะคะว่าไพ่เขามีอะไรอยากจะบอกเราหรือเปล่า สำหรับคนโสดนะคะไพ่ใบแรก Air นะคะเนี่ยมีการเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการที่มาแลกเปลี่ยนเขาเรียกว่าพลัง energy กันนะคะสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาหาคุณนะคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนแตกต่างจากคุณนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาเองรู้สึกชอบคุณมากๆเลยนะคนคนนี้คนใหม่คนที่เรารู้สึกว่าอาจจะยังมีความเป็นเด็กหรือว่าอาจจะมี energy ของความรู้สึกแบบ ยังไม่โตพอแต่ว่าเขามีความรู้สึกปลื้มคุณมากๆเขามีความรู้สึกชอบคุณเขามีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีอะไรในสิ่งที่เขาไม่มีเข้ามาเติมเต็มคุณได้เข้ามาเติมเต็มเขาได้แล้วเขารู้สึกว่ามันเหมือนคุณไม่เคยหยุดที่จะแบบไปต่อในชีวิตของคุณน่ะคุณไม่เคยหยุดที่จะแบบ พักหรือว่า ขี้เกียจอะคือชีวิตของคุณพัฒนาตลอด แล้วคนคนนี้เขารู้สึกแบบ เฮ้ย ถ้าสมมติจะเลือกใครบางคนน่ะเขารู้สึกว่าเขาชอบคนแบบคุณนะคะ แต่ ตัวของเขาบางทีมันอาจจะยังเด็กเกินไป คือยังไม่ได้โตพอที่คุณเองจะรู้สึกว่าอยากที่จะพัฒนากับคนแบบนี้นะคะ ดูสิ ไพ่ก็ขึ้นมา children นะคะ เขายังอาจจะมีความเป็นเด็กมากๆเลยอะตอนเนี้ยนะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเหมือนลูกติดเข้ามานะคะ หรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองที่อาจจะมีลูกติดมาอยู่แล้ว แล้วคนคนนี้อาจจะไม่ได้ happy กับลูกของคุณ 100%มันก็เลยทำให้อาจจะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาเองก็ยังมีความเป็นเด็กไม่เข้าใจเขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ ถ้าสมมติอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีลูกติดมา แล้วบางทีก็ต้องแบบ love me love my dog ใช่ไหมแต่ว่าเขาเองอาจจะรู้สึกว่ารักแค่คุณ แต่ไม่ได้รักลูกของคุณน่ะ เขายังทำใจไม่ได้ ตัวเนี้ยมีสิ่งสำคัญเลย เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ Express your love นะคะ เนี่ย ดูสิ คือ มันยังมีในเรื่องของแบบ คุณเองอ่ะ คุณยังมีการที่คุณตอบรับกับทุกคนที่เข้ามา แต่คุณไม่ได้ตอบรับแบบ100%อ่ะ คุณตอบรับแบบมิตรภาพความเป็นเพื่อน คุณ enjoy กับ friendship ที่เขาให้มา คุณรู้สึกว่าแบบ happy กับการที่มีเพื่อนเข้ามา happy กับการที่มีคนมานั่งฟังคุณพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณไม่ได้เปิดใจแบบ100%นะคะ Let go of control issues นะ เนี่ย บางคนคือคุณยังไม่สามารถปล่อยวางคนเก่าๆ หรือว่าเป็นปัญหาบางปัญหาได้ สิ่งที่คุณรู้สึกว่ายังยึดติดอะไรอย่างเงี้ย คุณยังไม่สามารถปล่อยวางมันได้เลยตอนนี้นะ คุณยังมีความรู้สึก แล้วรู้สึกว่าคนโสดอะ่ะ มันเหมือนคุณยังมีความหวังมากๆเลยว่าคนเก่า หรือว่าคนที่คุณมีอยู่ในใจมานานแล้วอย่างเงี้ย คนที่คุณไม่สามารถปล่อยมือได้อะคุณมีความหวังว่าเขาจะกลับมานะคะ แล้วมันก็เลยทำให้คนใหม่อ่ะต่อให้ดียังไงหรือว่าต่อให้เขาพยายามแค่ไหนอ่ะคุณเองก็จะมองเขาในแง่ที่แบบ คุณจะหาข้อผิดพลาดของเขามาจนได้อ่ะบางทีอ่ะนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ไพ่ที่เราได้ใบแรกคือ Sanctuary นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาพูดถึง personal space นะ พูดถึง เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรานะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือน privacy ของคุณนะคะ ความเป็นส่วนตัวของคุณเนี่ย มันมีการที่ คนรักของคุณหรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองที่พยายามทำลายมันออกไป เพราะมันมีความไม่เชื่อใจเกิดขึ้นเนี่ยดูสิ มีความเป็นสี่เหรียญนะคะ เรารู้สึกว่ามันมีใครเข้ามาแล้วมันทำให้ ความรักระหว่างคุณกับคนรักมันกลายเป็นความหวาดระแวงกันเกิดขึ้นนะตอนนี้นะมันกลายเป็นรักมากหลงมากแล้วก็ห่วงมาก นะมันก็เลยทำให้บางคนเนี่ยจากที่ไม่เคยเช็คโทรศัพท์จากที่ไม่เคยดูโซเชียลมีเดียซึ่งกันและกันเลยกลายเป็นว่าเช็คทุกอย่างดูทุกอย่างมันก็เลยทำให้ความเป็นส่วนตัวอะไรตอนนี้มันหายไปอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกอึดอัดมากๆอึดอัดกับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วก็ เป็นไพ่ของ deception นะคะเนี่ยสิ่งที่เราพูดคือเมื่อกี้เลยอะคนที่เข้ามาใหม่อะมันเหมือนยัง มีสิ่งที่คุณไม่เห็นอีกนะคะสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยอาจจะเป็นแค่เขาเรียกว่าหน้ากากที่เขาอยากให้คุณเห็นแต่มันไม่ใช่ความจริง 100% เพราะอย่าลืมว่าตัวของคุณสิ่งที่คุณเห็นตอนนี้มันยังเป็น อิทธิพลของไพ่7ถ้วยยังมีในเรื่องของความฝันยังมีในเรื่องของการแบบการติดอยู่ในสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เรารู้สึกว่าเขาน่าจะเติมเต็มคุณได้แต่คุณยังมองไม่เห็นความจริงที่เขาซ่อนเร้นเอาไว้นะคะ ไพ่บอกเราบอกว่าให้ free yourself นะคะให้คุณ free ตัวเองออกมานะจากความสัมพันธ์หรือว่าสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะคะถ้าสมมติคุณคิดว่าตอนนี้เนี่ยคุณเริ่มที่จะหวั่นไหวไปกับเขาคนนี้ขอให้คุณเนี่ยคิดดีๆและขอให้คุณออกมาจาก กรงที่มันขังคุณอยู่นะคะสิ่งที่ คุณติดอยู่ในความฝันน่ะขอให้คุณ ออกมานะคะจากความฝันให้คุณพยายามฟรีตัวเองออกมาอย่าติดกับสิ่งที่มันเรียกว่าหน้ากากนะคะแล้วมันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณอ่ะจากที่แบบยังดีๆอยู่อาจจะลงไปแบบแย่ได้ถ้าสมมติคุณยังติดอยู่นะคะเพราะอย่าลืมว่าตัวของคุณเองก็ยังมีคนรักของคุณแล้วคนรักของคุณเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่ามันอยู่ที่อาจจะเป็นตัวของคุณที่อาจจะมีความคาดหวังนะคะแล้วอาจจะไม่ได้อย่างหวังแล้วคุณรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยอาจจะให้ความหวังได้มากพอซึ่งตรงเนี้ยเราอยากจะบอกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่แฮปปี้กับคนรักของคุณแล้วอะ ถ้าคุณคิดจะเลิกกันมันควรที่จะเป็นจากคุณสองคนไม่ควรที่จะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วแบบเหมือนมีการไม่ให้เกียรติกันเกิดขึ้นถ้าคิดจะคบกับใครควรที่จะคบไปแบบทีละคนไม่ใช่ว่าแบบเอามือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ตอนที่คุณกำลังคบกับคนปัจจุบันอยู่มันไม่แฟร์กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าอันนี้คือต้องพูดเพราะว่ามันมีไพ่ของการเป็นสองเหรียญเกิดขึ้นเรากลัวมากเลยว่าคุณเนี่ยจะเอาคนที่สามเนี่ยเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์โดยที่คุณไม่ได้ตัดคนแรกไม่ได้ตัดคนปัจจุบันของคุณออกนะซึ่งมันไม่โอเคเลยนะกับใจของไม่ว่าจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามนะคะแล้วก็ very soon นะคะ ให้รีบตัดสินใจแล้วกันว่าจะเอายังไง เพราะว่ามันจะมีผลกับความสัมพันธ์ของคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ สิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่เนี่ย มันคือสิ่งที่ทั้งคนรักของคุณ แล้วก็ คนที่สามนะ เขาต้องการให้เกิดขึ้นอย่างเร็วที่สุด ทุกคนต่างก็แบบอยากที่จะรู้ว่า อะไรคือสิ่งที่ เขาควรที่จะได้และจุดยืนของคุณอยู่ตรงไหน ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณคิดจะเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกันแน่นะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะ ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันเต็ม 100% นะ อย่างมากสุดก็ 70-80% อย่าเชื่อมากนะคะ แล้วก็อย่าให้ความสุขของคุณเนี่ยถูกทำลายหลังจากที่การฟังแบบการพยากรณ์อะไรเงี้ยไปนะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะนี่เป็นการดูดวงที่แบบโดยรวมมากๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงที่ตัวต่อตัวเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe channel bobbi's Tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ